คำถามคือคำตอบ สวัสดีครับ ผมดรซันนี่สุขภาพดีมีความสุข มีคำกล่าวที่ว่าถ้าอยากได้คำตอบของปัญหาต่างๆ ทั้งในเรื่องอาชีพหรือในเรื่องชีวิตก็ตาม ต้องเริ่มต้นที่คำถาม คำถามต่อไปนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจในเรื่องสุขภาพของเรา สุขภาพที่แย่ลงเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของความชราหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบ และพบว่าเมื่อเรามีอายุมากขึ้นไมโทคอนเดรียมีจำนวนลดลงและมีประสิทธิภาพลดลง ไมโทคอนเดรียคือแหล่งสร้างพลังงานที่มากที่สุดให้กับร่างกาย ที่มีปริมาณมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ร่างกายต้องใช้ในทุกๆกระบวนการของทุกๆอวัยวะ ไมโทคอนเดรียเปรียบเสมือนโรงงานสร้างพลังงานของร่างกาย มีงานวิจัยใน PubMed หรือห้องสมุดทางการแพทย์มากกว่า สามหมื่นสี่พัน งานวิจัย ที่ยืนยันว่าความเสื่อมของไมโทคอนเดรียนำไปสู่การเกิดโรคต่างๆ เช่นโรคทางสมอง โรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับดวงตา โปรทานดิม เอ็น อาร์ เอฟ วัน ถูกออกแบบมาด้วยแนวคิดของการ Activate Gene ทำให้เกิดการสื่อสารภายในเซลล์ผ่านโปรตีนสื่อสารที่ชื่อว่า เอ็น อาร์ เอฟ วัน เมื่อทานโปรทานดิมในหนึ่งเดือนจะมีค่าเฉลี่ยของการสร้างไมโทคอนเดรียใหม่เพิ่มขึ้นถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีการสร้างพลังงานที่เพิ่มขึ้นถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูแลสุขภาพด้วยการทานโปรทานดิม เอ็น อาร์ เอฟ วัน ด้วยกันนะครับ